ค่ะสวัสดีนะคะทุกท่านวันนี้ก็จะพา ทุกท่านมากินใส้กรอกเยอรมันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะหรือเรียกว่า Bratwurst นั่นเองนะคะที่ทอดอยู่ก็คือ Kartoffel ก็คือเป็นมันฝรั่งนะคะที่เขาทำสำเร็จรูปมานะคะเราก็เอามาทอดนะคะทำแบบง่ายๆนะคะวันนี้อาหารเบาๆ ค่ะกับ ไส้กรอกนะคะใส้กรอกเยอรมันนะคะ ค่ะ ก็ส่วนมากเขาก็จะทำเป็นถุงสำเร็จมาง่ายๆเราไม่ต้อง บางวันเราก็ไม่ต้องไปทำอาหารเองนะคะกินแบบง่ายๆค่ะตอนนี้ก็ทอดอยู่นะคะทอดให้เหลืองกรอบๆนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะทอดไปเรื่อยๆนะคะวนไปให้ได้เหลืองๆนะคะ แต่เหนียวๆกรอบๆนุ่มๆค่ะหลังจากที่เราทอดเสร็จ นี่จะทำจากมันฝรั่งค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ตะแกรงนะคะให้ สะเด็ดน้ำมันนะคะจากนั้นก็ทอด Wurst ต่อนะคะ Bratwurst นะคะ ทอด ค่อยๆใช้ไฟกลางค่ะ หนึ่งถุงของเขานี่จะมีหกชิ้นนะคะเราก็เอามาทอด สี่ชิ้นเพราะว่าทำเป็นสองจานนะคะจัดจานเสร็จก็ ค่ะคนละจานนะคะ ได้สองที่นะคะ ก็ทานกับมายองเนสแล้วก็เป็นน้ำจิ้ม นี่ก็อาหารกลางวันของพวกเราค่ะ ค่ะ อร่อยนะคะ ค่ะวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะคะ ค่ะท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเราเสมอมาค่ะ